Happy Thanksgiving Thanksgiving มันคือวันอะไรหรอ เราเลยถามแม่ดูค่ะ แม่ก็ เล่าให้ฟังค่ะ
Thanksgiving, how we celebrate Thanksgiving
แม่เล่าว่าได้มีนักเดิน
is the Pilgrims come over here from England.
ทางจาก อังกฤษ เข้ามาในอเมริกา
Indians were already here,
ยุคนั้นคนอเมริกัน พื้นเมืองคืออินเดียน
and the, all the, at that time, the Indians were very friendly.
ตอนนั้นคนอินเดียนเป็นคนมีมิตรสัมพันธ์ดี
The Americans or the Pilgrims were
มากเลยค่ะ จึงได้สอบถามคนอังกฤษว่าวิธี
being French. And Indians taught the Pilgrims how to plant corn,
การปลูก อ่า ต้นข้าวโพด วิธีการ
how to, to
ทำฟาร์ม วิธี การ
farm and how, how to grow vegetables.
อ่าปลูกผักอะทำยังไง
And to, uh, when,
คนอังกฤษจึงสอน
when the harvest was done in the fall,
วิธีการ ปลูกพืชผักและทำฟาร์ม จนทำให้เกิดผลผลิต
this time of year, when every, all the crops were in and everything,
เป็นที่น่าพอใจค่ะ
the Indians and the Pilgrims got together
คนอินเดียนและคนอังกฤษ จึงนำผลผลิตต่างๆ
to have a feast,
มาฉลองร่วมกันค่ะเป็นอาหาร
big meal
มื้อใหญ่เลย
all together to celebrate.
มาฉลองจนเรียกว่า เทศกาล Thanksgiving
And so this, this is how Thanksgiving, and they started this
จากนั้นก็
every year
ฉลองกันทุก ปี
after this.
ทุก ปี
And it's been going on for
จนผ่านมาหลายๆ
and um,
ร้อย ปีค่ะ
always the last Thursday in November,
เขาจะฉลองในวันพฤหัส
which is usually
สัปดาห์ที่สาม ของเดือน
when most all the crops were
พฤศจิกายน ของทุกปี
together with family and friends to have a feast.
ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังสัมภาษณ์แม่ คุณชายก็ทำเรื่องตลกตลกให้เราดุจนได้ค่ะ เลยมีภาพที่แม่ขำออกมาให้เห็นค่ะ ข้างในบ้านแม่กับน้องสาวก็จะเป็นคนทำกับข้าวกัน ส่วนข้างนอก น้องเขยเป็นคนจัดการค่ะ
Sausage เอารสชาติ
น้องเขยก็ทำไส้กรอกของเขาค่ะ เป็นไส้กรอกหมูค่ะ อร่อยดีค่ะรสชาติเหมือนบ้านเราค่ะ
เหมือนกับ
แต่มันไม่เปรี้ยวแค่นั้นเอง
เหมือนกับไส้กรอกบ้านเราแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เปรี้ยวไงไส้กรอกออกเค็มๆอ่ะ บ้านเราอ่ะเออแบบนี้แหละรสชาติ ออกเค็มๆกรอบกรอบ กรอบกรอบๆมันมีมันเวลาเรากัดเข้าไปเป็นมันก็ มันมีมันกรุบๆอร่อยอ่ะ
นอกจากไส้กรอกแล้วน้องเขยก็มีหมูลมควันค่ะ เป็นหมูอบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไก่งวงอีกค่ะหนึ่งตัว โอ้ยกรอบนอกนุ่มใน ขอบอกว่างานนี้อร่อยจนพุงแทบแตกเลยค่ะ หมูอบไก่งวงแล้วก็แฮมเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยค่ะในเทศกาล Thanksgiving ค่ะ ต้องมีเกือบ ทุกบ้านเลยค่ะ หรือเรียกได้ว่ามีทุกบ้านเลยค่ะ
Unless they blocked it, or he.
วันนี้น้องเขยก็ขอร้องให้เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เขากินกันค่ะ เขาชอบมากเลยค่ะ เขาบอกอร่อยมากๆ ลงตัวกับไก่งวงพอดีเลยค่ะ
นี่จะออกรสชาติหวานเค็มนะคะ หวานส่วนใหญ่ก็จะเน้นอาหารหวาน
นี่ก็หวาน เออเดี๋ยววัน taste โอเคดีกัน อืม หลังจากอบเขาก็จะเอามาใส่ในหม้อนี่อีกทีนึง ก็มีเย้าแหย่กันไปค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาของพี่ๆน้องๆค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นออกหวานค่ะ คิดถูกอย่างมากๆเลยค่ะ ที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดฝรั่งเรียกร้องเลยค่ะงานนี้นี่ดีใจ
That's gravy. And rice.
That hot? Uh, you have to go on
It ain't gonna be gone. You got another team for football team.
ปีนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าพี่น้องมากันไม่ค่อยได้เยอะค่ะเพราะว่ามีเรื่องโรคระบาดค่ะ ปกติถ้าไม่มีเรื่องโรคระบาด สามสิบ คนได้เลยค่ะ
Yeah, I, uh,
พี่น้องพวกเราจะสนิทกันค่ะเล่นกันหยอกล้อกันไม่มีใครว่าใครค่ะสนุกสนานกันไปค่ะ อย่างไรก็ดีอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้พวกเราเต๋าเวอจิเนียร์ Family ด้วยนะคะ
Ceranon, Ceranon dog spice. Oh, he did? I got it right there. Okay.
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและชมพวกเราจนจบนะคะ Happy Thanksgiving ค่ะทุกคน
Jackie, everything is excellent. Yeah, did you get everything you can get it that late?
She wouldn't Perfect. I don't.
Uh, Is that on film?
No.